เพิ่งจะมีโอกาสได้อ่านอาชญากรรมรักเหนือคลื่นกลืนสมุทรจบ แค่ชื่อยาวก็เลยรู้ว่ามีหลายเล่มจบใช่ไหมคะ ใช่จ้ามีทั้งหมดเจ็ดเล่มจบจ้า เอา recap ก่อนหน้าสั้นๆก่อนละกันนะคะ คือเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสืบสวนสอบสวน เป็นเรื่องราวของตำรวจที่มุ่งจับทำลายเหล่ากลุ่มยาเสพติด และเขาก็จับกันจริงจังมากด้วยนะคะ จริงจังขนาดไหนก็จริงจังถึงขนาดที่ว่ามีสายลับและสายลับนั้นต้องยอมเสียสละชีวิตด้วยเลยค่ะ เพื่อที่จะถอนรากถอนโคนไอ้พวกนี้ออกมาให้สิ้นซาก คือนิยายวายจีนเรื่องนี้ก็ต้องบอกเลยว่าพออ่านปุ๊บนะคะ เห็นเลยว่าพวกองค์กรยาเสพติดเนี่ยมันแย่แค่ไหน มันสนแค่เงินของมันจริงๆนะ ไม่ได้สนคนอื่นเลย เพราะว่าถึงขนาดทำร้ายเผ่าพันธุ์หมู่บ้านหนึ่งจนสิ้น เพียงเพราะว่าจะเอามาเพื่อปลูกฝิ่นเท่านั้น โอ้ แล้วเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรก็เกี่ยวกับนายตำรวจสองคนค่ะ คนแรกก็คือพ่อพระเอกของเราที่ตัดสินใจมาเป็นตำรวจเพียงเพราะว่าต้องการล้มล้างพวกยาเสพติดให้สิ้นซาก เหตุผลนั้นก็คือพวกนี้เคยฆ่าพ่อแม่เขาตั้งแต่สมัยเขายังเด็ก ส่วนอีกคนนึงเนี่ยนะคะก็มาจับพลัดจับผลูเป็นตำรวจได้ เป็นเพราะว่าตัวเองเนี่ยมีพี่น้องฝาแฝดที่เป็นตำรวจเป็นสายลับไปสืบเกี่ยวกับยาเสพติด โดยมีเขาที่เป็นคนทำงานอยู่ในเครือข่ายยาเสพติดเนี่ยคอยเป็นสายให้กับแฝดตัวเองที่เป็นตำรวจที่แฝงตัวเข้าไป จริงๆแฝดคู่นี้ค่ะเคยวางแผนกันไว้ว่าถ้าล้มล้างกลุ่มยาเสพติดนี้ได้เมื่อไหร่เนี่ยเขาจะเอาแฝดที่อยู่ในกลุ่มของยาเสพติดที่โดนบังคับให้ทำงานตั้งแต่เด็กเนี่ยนะคะกลับมาอยู่ที่ประเทศจีนใช้ชีวิตที่เห็นดวงตะวันอีกครั้งที่ไม่ได้เห็นแต่ดอกฝิ่น แต่น่าเสียดายว่าโอกาสนั้นไม่เคยมาถึงค่ะ เพราะว่าตัวแฝดที่เป็นสายลับเนี่ยนะคะได้เสียสละชีวิตไปค่ะ ให้กับการสืบในครั้งนั้น คราวนี้นายเอกของเราผู้ที่สูญเสียทุกอย่างครอบครัวน้องแฝดที่เพิ่งเจอกันเขาก็เลยลุกฮือขึ้นมาเพื่อเอาชนะเลยค่ะ เขาตัดสินใจกลับมาที่ประเทศจีนมาเป็นตำรวจด้วยใจหนึ่งเนี่ยมั่นคงว่าจะต้องทำลายฉลามหรือหัวหน้ากลุ่มยาเสพติดนี้ให้ได้ และเขาก็ทำมันได้ดีมากจริงๆค่ะเพราะว่าเขาเนี่ยตั้งใจสืบคดีในทุกๆคดี ก็ดีขนาดที่ว่าพ่อพระเอกของเราเนี่ยยอมร่วมรับเข้าทีมเลยเพราะว่าเก่งและเด็ดจริงๆ แต่ความลับมันก็ไม่มีในโลกใช่ไหมคะใช้ชีวิตไปมาผลสุดท้ายแล้วความลับมันก็แตกออกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ใช่ตำรวจเขาคือคนที่เคยอยู่ในวงการยาเสพติดที่เคยกลับใจมาเป็นสายให้กับแฝดตัวเอง ชีวิตของเขาก็เลยต้องระหกระเหินอีกครั้งค่ะจากการที่จะมีผืนดินอยู่ กลับกลายเป็นว่าต้องหนีไปเพราะว่าเขาเนี่ยกลัวว่าจะโดนจับ ที่สำคัญเขากลัวว่าตัวเองจะไม่มีโอกาสได้ไปล้มล้างกลุ่มฉลามยาเสพติดกลุ่มนั้นอีกแล้ว เขาก็เลยตัดสินใจวางแผนสุดโต่งออกจากตำรวจข้ามกลับไปพม่าอีกครั้ง เพื่อที่จะไปแกล้งจับมือกับฉลามและล้มล้างให้ได้ พ่อพระเอกของเราเนี่ยนะคะ ก็เรียกได้ว่าบุกป่าฝ่าดงช่วยเหลือตลอด เอาเป็นว่าทั้งคู่เนี่ยลำบากมาก เรียกได้ว่าถ้าเป็นแมวเก้าชีวิตเนี่ยทั้งคู่ก็เหลือแค่ครึ่งชีวิตแล้วค่ะ เพราะสมบุกสมบันกันจริงๆ แต่พวกเขาก็ไม่เคยย่อท้อแม้จะต้องพลัดพรากจากกันแม้จะต้องเสี่ยงอันตราย พวกเขาก็ยังคงมั่นคงโดยการที่จะต้องจับกลุ่มพวกร้ายพวกนี้ให้ได้ ฮึดรวมใจกันอีกครั้งเพื่อปราบปราม และในเล่มเจ็ดนี้เองนะคะ ที่เป็นเล่มที่ทำให้เรารู้ว่า เฮ้ย ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามและความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นค่ะ เพราะว่าในที่สุดเนี่ยหลังจากบุกป่าฝ่าดงเสียเลือดเสียเนื้อเสียกระดูกจนเกือบตายเลยนะคะ พวกเขาก็สามารถโค่นองค์กรนี้ลงได้ค่ะ จับตัวการใหญ่มาขังคุกและลงโทษ และด้วยคุณงามความดีที่นายเอกของเราได้เสียสละชีวิตตัวเองเข้าไปบุก ก็ทำให้ฝั่งทางตำรวจจีนนะคะ นอกจากจะไม่เอาโทษผิดที่เคยอยู่ในองค์กรค้ายาเสพติดแล้วเนี่ย ยังมีตำแหน่งให้กับเขาให้ทำงานคู่กับหวานใจตัวเอง นั่นก็คือพ่อพระเอกของเรานั่นเองค่ะ ชีวิตก็ happy ending แต่เออ happy แบบมีความขัดแย้งเล็กๆ เพราะในช่วงต่อสู้เนี่ยนะคะ นายเอกของเราเนี่ยฝ่าฟันมากไปหน่อยทำให้ต่อมรับรสเสีย พ่อพระเอกของเราเลยค่อนข้างจำกัดการกินของนายเอกค่ะ นายเอกเลยอารมณ์เสียเลย ก็อยากกินน่ะ แต่นอกเหนือจากนั้นพวกเขาก็รักกันดีค่ะ เรียกได้ว่าเรื่องนี้ครบรสมากตั้งแต่เล่มแรกถึงเล่มสุดท้าย เห็นหมดถึงการทำงานของตำรวจเอ่ยความตั้งใจ ใครชอบบูเรื่องนี้ก็มีให้ชม หวานก็มีบท เอ็น ซี แซ่บๆก็เลิศ ที่สำคัญฉากเรียกน้ำตานี่ก็ได้ว่ามีอยู่ในทุกๆเล่มกันเลยทีเดียว ก็มันซึ้งใจ ใครตามหานิยายวายแปลที่ครบทุกรสขนาดนี้นะคะ บอกเลยว่าเรื่องนี้ไม่ควรพลาด